ไว้ไม่สมเนาะแต่ว่ามีเขาไม่สมเนี่ย ไปใส่เกลือคืนพริกลูกโดดใส่โดดจ้ะตามมาขันยังก่อน กระมังก็ไม่หน่อยน้องค่ะ แต่ที่มีพวกอย่างน้องเอ้ย มันติดกันเขาขยายค่ะคุณนะ หมูน้อยหมูน้อยหมูน้อยเทียบผม สวัสดีค่ะเช้าวันที่วันพุธนะคะวันนี้เนาะพวกกระสินจะเห็ดสมพัก สวยแบบนี้ค่ะ จะไปตากให้มันสลบค่ะพี่น้องค่ะขอที่ซอยสมพักซอยแบบนี้ค่ะจะมาตากแบบนี้ค่ะ สิตากมันสลบเหี่ยวไหมพี่น้องจ้ะก็มาคั่นค่ะตามที่เขามีนะพี่น้องจ้ะต้นหอมมันจะมีไหมเนาะแบบนี้ค่ะเขาจะใส่สี่ต้นมันตอนนี้ก็ล่างนะคะเพราะว่าพอเขาตากให้มันสลบเนาะมันสิบ่แห้งไหมคะ เขาจะเอามาตากอากาศตากให้มันสลบให้มันเหี่ยวไหมค่ะค่อยเอามาคั่นค่อยเอาค่อยเอาไปล้างเตียจ้ะประมาณนี้ค่ะแต่ที่นี่เขาก็พาหัวมันมันหัวใหญ่พาหัวออก จะเห็นบ่เห็นพาหัวออกแบบนี้ พาหัว เขาจะใส่ผักกาดหินน้ำจ้ะผักกาดหินฝรั่งจ้ะ มีผักสามอย่างกันมีผักกาดหินต้นหอมและกะหล่ำจ้ามาเบิ่งกันมาเบิ่งกันตอนนี้จ้า นี่ค่ะพี่น้องจ้าเริ่มสลบแล้วค่ะเหี่ยวหน่อยนี่ก็กลับด้านเนาะกลับด้านมันสลบตัวสลบมันจะเหี่ยวอยู่แล้วตากอากาศพี่น้องตากอากาศมันพุ่งไม่ห่วงค่ะเพราะว่าอากาศหนาวเนาะที่มาขอจะให้มันสลบจังหน่อยค่ะขามขึ้นค่ะขามขึ้นเพราะว่ามีแดดที่บ้านมีแดดพี่น้องจ้าข้าวเดียวค่ะจ้าเบิ่งค่ะตอนที่ค่ะมาถึงขั้นตอนวิธีคั่นเนาะค่ะเนาะ คั่นมันยุบค่ะ ส่วนผสมจะมีเกลือค่ะมีเกลือมีชูรสค่ะแล้วก็น้ำน้ำแช่ข้าวแช่ข้าวเหนียวค่ะอันนี้สูตรโบราณสูตรพ่อแม่นะคะ เอาเกลือใส่ค่ะ คั่นจนน้ำออกเลยค่ะ คั่นคั่นหอมๆค่ะ สามารถค่ะเติมน้ำเปล่าค่ะเล็กน้อยนะ อันนี้คั่นง่ายค่ะเติมน้ำเปล่าคั่น ค่ะพี่น้องจ้าคั่นในสมพักค่ะเป็นสีเป็นสีช้ำๆเลยเนาะเราก็พักไว้ค่ะเดี๋ยวเราเสียน้ำไปล้างค่ะเอามาคั่นต่อค่ะคั่นผักผักหอมกับผักกาดหินต่อค่ะผักมันค่ะคั่นได้ไหมค่ะเด้อ คั่นมานาทีค่ะได้แบบนี้ค่ะเราสิมาคั่นผักกาดหินค่ะคือเก่าค่ะใส่เกลือใส่น้ำนิดนึงค่ะ อันนี้มันคือคั่นง่ายถ้ามันสลบแต่มันคั่นง่ายค่ะ เป็นยังคือคั่นคั่นในผักอ่าให้น้ำเหม็นเขียวผักนะคะออกเนาะยามเรากินมันจะสิบ่เหม็นเขียวค่ะเพราะเราสิน้ำไปล้างไปล้างค่ะ แล้วเขามาคั่นรวมกันปรุงรวมกันค่ะคั่นได้ค่ะอันนี้จะเร็วเร็วค่ะเพราะว่ามันสลบมันสลบหมายถึงมันเหี่ยวค่ะเนาะเห็นไหมค่ะ น้ำกินเหม็นเขียวมาคั่นหอมค่ะต้นหอมต่อค่ะคือเก่าค่ะใส่เกลือใส่เกลือนิดหน่อยกับน้ำค่ะ คั่นให้น้ำเขียวออกเหม็นเขียวค่ะ คั่นไปเรื่อยค่ะเป็นน้ำมันเขียวมันออกคือกันกับผักค่ะอันนี้พอคั่นได้แล้วเขามาล้างออกค่ะล้างที่น้ำออกมันเขียวออกค่ะหากระเตกกระตะกร้าฟองสิจ้ะ ล้างรวมกันเลยค่ะเพราะจังได๋เขาก็สิใส่รวมกันเนาะ ล้างคั่นคั่นออกค่ะ ล้างจักสองน้ำนะน้องเนาะ มันเขียวออกค่ะ จะสองน้ำ คั่นออกค่ะ มาเบิ่งส่วนผสมค่ะมีข้าวข้าวเหนียวนะพี่น้องข้าวเหนียวหนึ่งแล้วค่ะข้าวเหนียวหนึ่งแล้วเราเอาไปเฮ็ดให้มันนิ่มคือกันแช่น้ำไว้นะแล้วก็ น้ำก็มาน้ำแช่เขาค่ะแช่ข้าวเหนียวนี่นี่ค่ะมันจะเป็นขาวๆสิเนาะ และเกลือค่ะเกลือบ่บ่ได้ค่ะตามอัตราผักซิมเอาค่ะเอาสิใส่เกลือแล้วก็ ชูรสตามชอบใจค่ะแค่นี้ค่ะพี่น้องจ้ะมาเบิ่งกันต่อเลยค่ะก็เดินใส่เกลือลงไปคั่นก่อนค่ะค่อยใส่ยกมือหนึ่งค่ะ ค่อยใส่สองยกมือก่อนค่ะเพราะว่า <laughs> เอาตามใจปากค่ะอย่าเฮ็ดเข้มหลายพี่น้องจ้ะมันนานเป็น เฮ็ดบ่เข้มแล้วก็สิบ่เป็นส้มค่ะใส่พอดีพอดีเนาะค่ะเนาะค่อยใส่จักเป็นสามยุคนะแล้วก็ ใส่ชูรสส่วนหนึ่งก่อนค่ะ คั่นมันเข้ากันเด้อค่ะเด้อคั่นเป็นส้มพี่น้องเด้อ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าหมายถึงให้มันเป็นไว้พี่น้องค่ะเป็นไว้ให้มันเป็นส้มเนาะถ้าบ่มีข้าวมันสิบ่เป็นส้มเลยค่ะ บ่อยากใส่บักเขือคืนบักพริกลูกโดดนี่ก็ใส่ไปโลดจ้ะตามมักคั่นทุกอย่างมันเข้ากัน กะละมังก็มันน้อยพี่น้องค่ะ ตามที่มีครัวเฮียนพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันติดกันให้ขยายออก พอคั่นทุกอย่างพี่น้องเข้ากันเฮาใส่น้ำค่ะน้ำก็มา กวนๆค่ะมันจะนอนนิ่งขึ้นมา ใส่เลยค่ะ ใส่ประมาณนี้ค่ะพี่น้องใส่พอดีกับส้มผักค่ะ ส่วนตัวก็สิเก็บแบบนี้เลยค่ะพอสิหาแนวแรกไปค่ะปิดไปแบบนี้เนาะปิดมันสนิทเลยค่ะนี่อากาศถ้าบ่มีขวดโหลใหญ่เนาะหรือเฮาบ่บ่อยากสิมันเปื้อนหลายหน่อยเนาะ ถ้าเฮามากินเฮาก็แกะออกค่ะแกะสิ่งแล้วก็ปิดใหม่ๆค่ะแลกผสมใส่ นี่ค่ะให้อากาศ เก็บไปที่เก่าค่ะพี่น้องค่ะเก็บอุณหภูมิธรรมดาค่ะ เอาเป็นแล้วค่อยเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะเก็บไว้จ้ะอาทิตย์นึงค่ะอากาศหนาวมันจะเป็นซ่านะจ๊ะเนาะ เก็บไว้อาทิตย์นึงจ้ามาเบิ่งค่ะจ้าพี่น้องจ้าข่อย เปิดซิมส้มผักก่อนค่ะเนาะมันก่อนเด้อพี่น้องเปลี่ยนสีหอมมาละ อืม อืม แซ่บเลยพี่น้องอืมอันนี้กบเอ่อกบเมืองนอกมันนี่ค่ะเขาสิเฮ็ดจังซี่ไหมเฮาค่ะมีแต่ขาสิค่ะ เขาสิลอกหนังลอกหยังเบิดจังซี่เขาเอาไว้แต่ทอดกระเทียมพริกไทยค่ะกบเนาะแต่ว่าข่อยสิมาป่นข่อยสิต้มกบป่นใส่บักพริกแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกค่ะพี่น้องค่ะ ใส่น้ำปลาร้านิดเดียวค่ะต้มง่ายๆป่นง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะนี่จ้ะใส่ปลาร้าลงไปแบบนี้จ้าความนัวของปลาร้าค่ะ นี่ค่ะกบที่ข่อยซื้อมาจ้ามันจะเป็นแบบนี้จ้าทุกคนนี่นี่นี่กบมาจากประเทศอินโดนีเซียค่ะนี่กบอินโดนีเซียค่ะเขาใส่ใส่ถุงให้เฮาจ้ะใส่ถุงเป็นชิ้นเป็นชิ้นไปชิ้นมัน ใบเอาตะขาพี่น้องค่ะแบบ ขากบเอาใบขาออกค่ะพี่น้องค่ะ ตำละเอียดเลยค่ะแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกจ้า ง่ายๆค่ะพี่น้องจ้าป่นกบคือป่นปลาเลยจ้านี่ค่ะขากบขากบ กบค่ะพี่น้องจ้าป่นกบก่อนค่ะ คนจ้า ค่ะแซ่บไปนวลกันพี่น้องเอ้ย แซ่บจ้า กบค่ะป่นกบ ส้มผักพี่น้องส้มผักกำลังเป็นกำลังเป็นหมายถึงส้มนิดนึงก็หน่อไม้ต้ม กับเตะค่ะ ก็มากินข้าวนำกัน สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้าพบกับครัวกาฬสินธุ์ส่วนแซ่บพี่น้องจ้ามื้อนี้ป้าจะมากินป่นกบแล้วก็ ผักส้มจ้ะส้มผักผักส้ม <laughs> พี่น้องคั่นไว้มื้อนั้นล่ะพี่น้องจ้าประเทศก็เลยป่นกบเนาะจ้าเนาะกินกับ หน่อไม้ต้มค่ะ มีบักแตงจ้า มีผักหอมป้อมมีผักซี่ค่ะพี่น้องจ้า ผักโหระพาล่ะผักกาดโอ้ยโหระพาล่ะก็ผักกะแยงพี่น้องจ้าดำละแต่ว่าแต่แซ่บคือเก่าล่ะค่ะ มาบัดที่นี้พี่น้องมาจ้ำป่นกบนำข่อยจ้ะ ป่นปบป่นปบป่นป่นกบ เว้ายากเนาะมา อืมอืม อืม บ่ได้กินโดนนี่คักเลยจ้ะบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วป่นกบเนี่ย อืมส้มผักกำลังเป็นจ้ะ กำลังแซ่บจ้ะ กับข้าวเหนียวค่ะ อืม มาค่ะ มื้อนี้มาอาหารแบบบ้านๆเลยจ้ะ แบบ เขือ แตงจ้ะ มันก็คือเว้าผิดเว้าถูกเลยพี่น้อง อืม เอ้าแซ่บป่นกบจ้ะมามา อืมสุดยอด กบน้ำมัน มาต้มเนาะ <coughs> น้ำป่นกบเขาคอ อืม อืม มันได้มันโดนนี่แล้วค่ะพี่น้องเอ้ย ต้มบักพริกดิบใจพี่น้องจ้ะ อืมใครมานะ
แต่เนี่ยวันนี้
วันนี้ กินนะลูกสวัสดีค่ะเจ้า จ้ากันอืมเก่ง เอานั่งลงนั่งลงแม่อืมอืม
ลุง
อืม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 
ลุง ลุงลุง
อืม ก็หน่อยก็หน่อยนี่ข้าวเหนียว
ไม่ กินไม่กิน
อืม นี่ข้าวเหนียวน้ำแม่ป่ะลูก
แต่เนี่ย
อืม มันนั่งกินในครัวค่ะอืม แซ่บบ่ลูก
จะไปอยากให้
อืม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 
ตัวเป็นโดน
ร้อนอืมร้อนอืมอืม อืม นี่ป่ะ อืม หยิบเอา มาค่ะพี่น้องเอ้ยป่นกบป่นกบแซ่บๆคำใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม มันพักครับ
กินกินเป็ดกิน
อืมกินไม่ได้หรอกเผ็ด กินไม่ได้ลูกเอาแตงไหม
กินเป็ดกินเป็ด
มันเผ็ดเหรอแตง
เป็ดกินเป็ด
อืม
นั่นน่ะเป็ดเนี่ย
เนี่ยเผ็ดเนี่ยเด็ก
อร่อย
อืมอร่อยอืม
อืม
อืม อืมครับ มันเป็นไง ป่นกบมันแบบอืมเข้ากันจ้ะอืมอืมอืมต้นกล่องมาแล้ว อืม กวนแม่เหรออืม
อืม
ก็หน่อย
อร่อย
หมกแตงก็แซ่บอยู่จ้ะ
อืมอร่อย
อืมอร่อย
อืม
อืม
อร่อย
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 อืม
อืมอร่อย
อืมแซ่บป่นกบ อืม กัดนี่ ตัวเลิกนะพี่น้องเว้นป่นกบค่ะ อืม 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 ต้นกล้องแม่เลยเนาะเนาะเนาะลูก จับกล้องคอยพี่น้อง
อร่อย
อืม อืม ตบตบ
กำลังมัน
แล้วตกแล้วขึ้นข้างหลังมา แม่ว่าจับหนูแล้วลูก อืม อืม วุ่นวายเลยพี่น้องเด้อ วุ่นวายก็มีลูกอ่อน
อร่อย
มันแบบอาหารอีสานบ้านๆพี่น้อง
อันนี้
ข้าวแลง ก็มีไงรถจ้ะ อืม อืมห้องได้เห็นนะ
นั่งไหม
นั่ง นั่งกินซะ อืม พอมันจะเปิดประตู She stay here.
ช่วยเนี่ยช่วยเนี่ย
Tu manges avec maman.
พอมันน้ำหา
Moi, je papa.
อืม
Maman.
อืม มันจะสมกันได้จ้ะ แล้วก็แซ่บอยู่ค่ะ ผักกระแยงแซ่บ ป่น แซ่บปะ อืม หมด ขากบ งานเบื่อลมเผ็ด อืมรู้สึก แม่
หนุ่ม พี่จินพี่จิน
ป้อนข้าวแม่ ครับ แล้วปะ อย่าเฮ็ดของแม่แม่ล่ะลูกไม่ได้ลูก อยากไหม
จิบ
ไม่ติด ไว้แซ่บเพียงเอ้ย เราแซ่บมันป่นกบป่นเขียดป่นหยังเนี่ยพี่น้องป่นปลา ผัก หลายแซ่บ ป่น <laughs> มันหน่อยมอง แบบบ่ <laughs> ตาใหญ่ ตีแม่มา อ๋อไม่เสร็จหัวแม่อืม อืมไปแล้วก็หน่อยกวนนะพี่น้องไปแล้ว อืม มันวัดดีเพิ่นบ่ไปแล้ว
No, no.
อืม อืมอืมอืมอ่ะ มาอิ่มแล้ว มาสวัสดีเพิ่นเพิ่นไปแล้ว มาแล้วพี่น้องจ้าฝากกดติดตามฝาก subscribe ใน YouTube นะพี่น้องจ้า ฝากเพจเพจครัวกาฬสินธุ์สวนแซ่บนะพี่น้องเอ้ย มากดแชร์กดไลค์เป็นแม่เขามาแม่นเป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์จ้าไปแล้วพี่น้องวุ่นวายอยากลูกพี่น้องจ้าไปแล้วจ้าพบกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ
ตา
มาบ๊ายบายทางผีเพิ่นบ่เห็น
บ้าบ้า
อืม
ตรงนี้
อืมเป็นอยากบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายสวัสดีจ้าก่อน
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย